เว็บนี้ที่เราแนะนำมั่นคงเปิดมานานกว่า สิบห้า ปี คลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ ซีเนมาปงโกระบุ สตีเฟนเจอราร์ดกับเอลฮัจจิดิยุปเคยเดือดใส่กันอย่างรุนแรงในช่วงพักครึ่งของเกมกระชับมิตร โดยที่ดิยุปถึงขนาดบอกว่าจะไปเล่นเซ็กกับแม่ของเจอราร์ด ซึ่งต้นตอของการวิวาทในตอนนั้นมาจากการที่เจอราร์ดเข้าไปบอกให้อีกฝ่ายจ่ายบอลให้เพื่อนร่วมทีม ในช่วงพักครึ่งของเกมปรีซีซั่นนัดหนึ่งดิยุปกับเจอราร์ดทะเลาะกันอย่างหนัก ตอนนั้นผมถึงขั้นเสียขวัญเลย คุณลองนึกภาพตามสิว่าจะรู้สึกยังไง เมื่อคุณเป็นเพียงนักเตะดาวรุ่ง แต่ได้เห็นภาพนี้ จนทำให้เกิดความคิดว่าพวกมืออาชีพระดับนี้เขาเป็นแบบนี้กันอย่างนั้นหรือ มันเกิดขึ้นในห้องแต่งตัวในช่วงพักครึ่ง สตีเฟนเจอราร์ดพูดประมาณว่าแกต้องจ่ายบอลสิ แกต้องจ่ายบอล แล้วอยู่ๆดิยุปก็หัวเสียซะอย่างนั้น ตอนนั้นเขาพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ ภาษาอังกฤษของเขามันแย่มากๆ คุณรู้ไหมเขาทำอะไร คือเรื่องของเรื่องทั้งคู่เกลียดกันมากๆ สตีเฟนเจอราร์ดเดินเข้าไปหาเขาแล้วด่าดิยุปว่า เฮ้ยไอเวร ดิยุปตอบโต้ไปไม่ได้ เพราะพูดภาษาอังกฤษไม่เป็น ดังนั้นเขาได้ดึงเชลาร์ดอูริเย่ผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลในตอนนั้นไปหาตัวเองพร้อมกับพูดว่า ฝากบอกไอ้หมอนั่นทีนะ เดี๋ยวผมจะไปมีอะไรกับแม่ของมัน บอกมันด้วย ผมไม่ใช่เพื่อนมัน ฉันจะจัดการกับมันทันที จอห์นเทอร์รี่ตำนานกองหลังเชลซีเผยว่าเขาและเพื่อนร่วมทีมต่างไปขอร้องบอร์ดบริหารไม่ให้ปลดโจเซ่มูรินโญ่ออกจากตำแหน่ง เพราะนี่คือผู้จัดการทีมที่ดีที่สุดเท่าที่เคยร่วมงานด้วย แต่สุดท้ายก็โดนปฏิเสธ เราทุกคนร้องไห้เลย มันเป็นช่วงเวลาหนึ่งที่มีข่าวลือ ณ ขณะนั้นว่าเราโชว์ฟอร์มได้ไม่ดี เราทำผลงานในลีกได้ไม่ดี มูรินโญ่เข้ามาแล้วก็บอกว่าจบแล้วทุกคน ผมโดนไล่ออก เขาเดินไปรอบๆห้องแล้วกอดทุกคน เหล่านักเตะต่างร้องไห้จนตาบวม และคิดว่าเราจะเอายังไงกันต่อ เราอยากมีใครสักคนที่เหมือนพ่อคอยชี้แนะและนำทางเรา เรากังวลเรื่องของเขา เราเลยไปคุยกับบอร์ดบริหารว่า ฟังนะ เราอยากให้เขาอยู่ต่อ เอาเขากลับมาได้ไหม เพราะนั่นเป็นการตัดสินใจที่ใจร้อนไปหน่อย เขาเป็นคนดีที่สุดคนหนึ่งที่เราเคยร่วมงานด้วย แต่บอร์ดบริหารตัดสินใจแล้ว แล้วก็นั่นแหละ โชคไม่ดีเลยที่เขาจากไป แต่มันเรื่องจริง ที่เหล่านักเตะต่างร้องไห้จริงๆ เจมี่ เรดแนปอดีตกองกลางชาวอังกฤษเผยว่าเขาไม่เห็นด้วยหากเชลซีจะทุ่มเงินซื้อฟิลิปเป้คูตินโญ่กองกลางตัวยืมของบาเยิร์นมิวนิกมาเสริมทัพ เพราะในตำแหน่งนี้มีดาวรุ่งพุ่งแรงอย่างเมสันเมาส์เล่นอยู่แล้ว เสือใต้ส่อแววว่าจะไม่ซื้อขาดดาวเตะวัย ยี่สิบเจ็ด ปีรายนี้ และจะส่งตัวคืนกับบาร์เซโลนาทำให้เจ้าตัวตกเป็นข่าวว่าอาจกลับมาค้าแข้งในพรีเมียร์ลีกอีกครั้ง โดยนอกจากเชลซีแล้วยังมีข่าวกับแมนยูไนเต็ด ท็อตแนมฮอสเปอร์ และอดีตนักเตะ และอดีตสโมสรอย่างลิเวอร์พูลอีกด้วย มันเป็นเงินจำนวนมหาศาล คูตินโญ่เป็นนักเตะพรสวรรค์ แต่เขายิงประตูได้ไม่มากพอ รวมทั้งคุณยังมีเมสันเมาส์อยู่แล้ว แฟรงค์ลัมพาร์ดเชื่อมั่นในนักเตะอายุน้อย และนั่นทำให้เราได้เห็นนักเตะอย่างคริสเตียนพูลิซิชและเมสันเมาส์ที่ถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ ซึ่งนั่นคือแนวทางที่เชลซีใช้มาตั้งแต่ปีก่อน ดังนั้นผมไม่เห็นด้วยว่าสโมสรควรจ่าย เจ็ดสิบเก้า ล้านปอนด์เพื่อนักเตะสักคน แน่นอนคูตี้มีพรสวรรค์ แต่คุณจะขวางนักเตะอย่างเมสันเมาส์ที่กำลังได้รับโอกาสทำไม ในเมื่อเขากำลังจะกลายเป็นนักเตะระดับท็อปได้ เควิน เดอบรอยน์ ดาวเตะจากแมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดเผยความในใจ ว่าต้องการเล่นร่วมกับเทอรี่ อองรี และคริสเตียโน โรนัลโด โดยเชื่อว่าเจ้าตัวจะสามารถทำแอสซิสต์ได้กระจายอย่างแน่นอน เควิน เดอบรอยน์เปิดใจในช่วงกักตัวอยู่บ้านว่าคงจะดีไม่น้อย หากเขาได้เล่นร่วมกับเทอรี่ อองรี อดีตกองหน้าของอาร์เซนอลและคริสเตียโน โรนัลโด แข้งดังของยูเวนตุส เมื่อถูกถามว่าต้องการเล่นร่วมกับใครมากที่สุด ดาวเตะเรือใบสีฟ้าตอบว่า บางทีอาจจะเป็นเทอรี่ อองรี หรือคริสเตียโน โรนัลโด ที่จะช่วยให้ผมมีแอสซิสต์มากขึ้น สำหรับผมในฐานะผู้เล่นสร้างสรรค์เกม คุณรู้ได้เลยว่าพวกเขาจะไปอยู่ยังจุดนั้น ผมต้องการบางคนที่รวดเร็ว และช่วยผมได้อย่างมากในสิ่งที่ผมทำ ด้วยการมีคริสเตียโน ผมสามารถเปิดบอลโด่งขึ้นอีก สาม เมตร และคุณก็รู้ว่าเขาก็จะขึ้นโหม่งได้อยู่ดี ไซริลโมแรง ผู้เชี่ยวชาญวงการลูกหนังฝรั่งเศสของยูโรสปอร์ตเชื่อว่ามี สอง เหตุผลที่ลิเวอร์พูลจะไม่ดึงคิเลียน เอ็มบัปเป้กองหน้าตัวเก่งของปารีสแซงต์แชร์แมงมาเข้าถิ่นแอนฟิลด์ อย่างแรกคือเขายังไม่โตพอที่จะเข้าระบบการเล่นของเจอร์เกนคล็อป อีกอย่างคือนักเตะอยากไปเล่นให้กับมาดริดมากกว่า ก่อนหน้านี้มีรายงานว่าเฟเวนสปอร์ตกรุ๊ปกลุ่มทุนเจ้าของทีมหงแดง เล็งทุ่มเงิน สองร้อยห้าสิบ ล้านปอนด์เพื่อซื้อเอ็มบัปเป้วัย ยี่สิบเอ็ด ปี หากต้องเสียซาดิโอมาเน่ให้กับเรอัลมาดริด แถมไนกี้สปอนเซอร์ชุดแข่งยังพร้อมช่วยจ่ายค่าเหนื่อยส่วนหนึ่งของดาวเตะฝรั่งเศสให้ด้วย อย่างไรก็ตามโมแรงแสดงความเห็นว่า มันมีสองเหตุผลสำคัญที่ลิเวอร์พูลกับเอ็มบัปเป้ไม่สามารถมาร่วมงานกันได้ อย่างแรกคือปรัชญาการทำทีมของเจอร์เก้นคล็อปสำหรับผมแล้วเอ็มบัปเป้ยังไม่เป็นผู้ใหญ่พอที่จะเข้ามาเล่นในระบบ Gegenpressing เขาเป็นกองหน้าที่ยังเด็กกับเรื่องเอาจริงเอาจังและความพยายามในการเล่นเกมรับ นอกจากนั้นผมยังไม่มั่นใจว่าเขาโตเป็นผู้ใหญ่มากพอหรือยังที่จะเซ็นสัญญากับลิเวอร์พูลที่คุณจะต้องเป็นส่วนหนึ่งของทีมไม่ใช่หนึ่งในสิบเอ็ดคน เหตุผลที่สองคือความรู้สึกในเรื่องของเอ็มบัปเป้ที่จะไปเรอัลมาดริด เขาเป็นแฟนบอลของสโมสรและซีดานจะมีส่วนสำคัญอย่างมากกับการย้ายทีมแบบนี้ ซึ่งมันน่าสนใจกับจินตนาการเรื่องเอ็มบัปเป้ไปลิเวอร์พูลแต่สำหรับผมแล้วมันไม่มีทางที่จะเกิดขึ้น